วันนี้ผมก็อยู่ที่ห้างนะฮะ เย้ ผมจะไปเจอกับคุณเกอร์บนโรงหนังนะฮะ แล้วก็วันนี้นะฮะ ผมสามารถถ่ายหน้าตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องเปิดหน้านะฮะ เพราะว่า
Spider นี่โอเค
ก็
เนี่ยเอามาทำไมเนี่ย ในลูกเรื่องนี้มีเยลลี่ด้วยนี่เพื่อผมแต่ผมไม่
ก็อธิบายซิว่าวันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้นะฮะเราจะมาฆ่า Spider-Man นะฮะ
ใช่ฮะ
ไม่รู้แต่ก็เห็นโมเดลก็อดซิลล่าแล้วผมก็อยากมา
ไหน
คิงคองนี่ดิ ก็อดซิลล่าสีแดง
ว้าว ชิน ก็ใส่หน้ากากดิ ใส่หน้ากากแล้วพ่นยายไปไกลดิ
เรือสไปเดอร์แมน
โคตรยาวเนี่ย
เนี่ย
แกรู้แล้ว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 
เก็บดิเก็บดิ เก็บเป็นว่า
ไม่เป็น
ใจเก็บ
เอาเนี่ยเอาเนี่ยขอลองเก็บดิ
นะโชว์ skill
ทำไมมันมีกี่เส้นวะเนี่ย
ฮะ
อะไร
มีกี่เส้น
คนดัง Spider-Man from Marvel มีโปสเตอร์มันไม่มีโปสเตอร์ด้วยเหรอ
ไอเอ็มคนดัง สไปเดอร์แมน
ใส่หน้ากากไปจะได้ไม่มีใครรู้ตัวตน ผิดทาง
โหเสร็จแล้ว
มานี่ไงเกอร์
ลูกพี่ของผมนะเนี่ยลูกพี่ของผมนะฮะ ไม่ผมเป็นเจ้าของ
อันหนึ่ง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  อ๋อลงห้า อ๋อลงห้าอยู่นู่น
ไม่ฮะสไปเดอร์แมนจะไปดู
เรากำลังจะไปดู Spider-Man นะฮะเราจะพา Spider-Man ไปดู Spider-Man นะฮะ
ผมเป็นคนดัง
เป็นไงแกหนังโคตร epic นี่
epic มากเลยนี่มันใจคนมือเลย
นี่ยายของคุณ
เดี๋ยวไปจะไปกลับไปกินที่บ้านเหรอมาพูดทำกับข้าวไว้อ่ะ เดี๋ยวโกไปกับเจ้
ปาจะตามตั้งชื่อเขาว่าสไปเกอร์แมน เยี่ย
นี่คือหน้ากากของผมเองนะฮะ
นี่คือหน้ากากผมทำให้นะ ผมติดเทปผิดแล้วผมฉีกทิ้ง
เดี๋ยว อามกินอะไรไหม
ไปฮะวันนี้อยู่กับผมเองสไปเดอร์แมน
ได้สไปเดอร์แมนนะ
นี่นะฮะ คือกระเป๋าใส่ยา
กระเป๋าใส่ชุดใช่ไหม
ใช่ มีชุดอยู่ในนี้ จริงๆฮะ
ว้าวจะได้ยินไหมวะ
ฮะ
จะได้ยินไหมวะ
ไม่รู้ดิ บอกเลย cosplay real cosplay real ตอนนี้ผมอยู่กับ Spider-Man IRL นะฮะ
เดี๋ยวแม่จะมากินให้
เราเป็น Spider-Man ในอีกจักรวาลหนึ่ง เป็นจักรวาลที่ดีที่สุด นี่ยายแมงมุมมันเอกประสงค์
ใช้ได้ตลอดเวลา
ดู Spider-Man เรื่องเดียวไม่พอนะฮะ ต้องมาดูต่ออีกเรื่องหนึ่งนะ Let's go. Oh no, นั่นมัน dog octopus.
แกก็นั่นนะ
What? What the fuck? เข้ามาเลย dog ออก
โอ้ย
อ่ะ Jesus.
เล่นบ้านดีกว่า เล่นบ้านก็ไม่เอาดีกว่าเล่นบ้าน
เออดูดูดรออโตพุสเล่นโอ้โอ้ไปโอ้ โอ้ ไปโอ้ โอ้ โอ้ นี่ผมจะใช้ใยแมงมุม ขโมยลูกบาสมา โอ้ไม่ผมได้ลูกบาสมาแล้ว Yeah จบออก L L จบออก โอเค Hello man. What's up, yo? Yo, let's go. <laughs> Let's go, yo. Oh, yeah.
อยู่จะเป็นมันติดกับเพลงโอ้ก็นี่ข้าอยู่สูงมากเลยครับผม โอ้ ก็พี่กันมาแล้ว
โอ้เขากำลังใช้ หนวดปลาหมึกของเขาปีนขึ้นไป โอ้ my god เขาโคตรโกงเลยเขาโคตรโกงบ้านไม่เด้งแล้ว โอ้ไม่นะ เราเจอกับตัวอะไรอีกตัวหนึ่งแล้วนั่นมัน Green Goblin โอ้ no โอ้ไม่ โอ้ไม่ อ่า